เป็นค่ะ ต้องทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะแททูจะพามาดูวิธีการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง คือการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเราลงมือทำแบบนั้น แล้วเราจะเริ่มมั่นใจ หรือทำอะไรซ้ำๆแล้วเราจะเริ่มมั่นใจ ใช่ค่ะ มันทำได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วความมั่นใจของเราเนี่ยมันต้องมาจากข้างในตัวเราก่อน ถ้าเราเชื่อในตัวเอง เชื่อในวิธีการของตัวเอง แล้วเราก็จะเริ่มมั่นใจมากขึ้น วันนี้แททูมี 3 วิธีการนะคะ เกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เอามาจากประสบการณ์ของแททูเองนะคะ อยากให้พี่ๆลองไปใช้ดูนะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีความมั่นใจก่อนที่คุณจะเข้าเทรดนะคะ ลองทำวิธีการตามแททูดูนะ ข้อแรกนะคะ ให้พี่ๆเนี่ยหลับตาแล้วให้พี่ๆนะคะ บอกตัวเองว่าวันนี้ฉันไม่จำเป็นต้อง perfect ก็ได้ แค่อย่างน้อยแค่ให้เรานิ่งให้ได้ ไม่ต้องชนะก็ได้ ก่อนที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยแททูเชื่อว่าทุกคนมีหลายเรื่องในหัวที่ให้คิดมากนะคะ ทิ้งพวกนั้นไปก่อน ทิ้งขยะในหัวไปก่อน สิ่งนั้นนะคะมันจะทำให้สมองเรารกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทิ้งความคิดที่มันไม่ดีความคิดแย่ๆออกไปก่อน แล้วทำให้ตัวเองเกิดอาการนิ่งขึ้น ไม่วอกแวกนะคะ แล้วเราค่อยเข้าไปวิเคราะห์กราฟข้อ 2 นะคะ สิ่งนี้จะทำให้พี่ๆทุกคนเนี่ยไม่พลาดในการเข้าเทรดก็คือการทบทวนแผนของตัวเองอีกครั้ง ก่อนที่เราจะทำการเข้าเทรดค่ะถ้าถูกต้องบอกว่าการที่เราเทรดโดยที่เราไม่มีความมั่นใจ แล้วแถมถ้าเรายังไม่มีแผนที่ดีอีก มันอาจจะเหมือนความกล้าที่ไม่มีทิศทาง เพราะฉะนั้นควรเช็คแผนให้ดีก่อนก่อนที่เราจะทำการเข้าไปเปิดออเดอร์นะ ข้อ 3 ค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทัทูทำบ่อยมากๆ คือการกอดตัวเอง เอ้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเทรดอ่ะ คือการกอดตัวเองของทัทูอะค่ะ มันเป็นการที่เรายอมรับตัวเอง ยอมรับในทุกๆ สิ่งที่ตัวเองทำไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียข้อผิดพลาดต่างๆ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเทรดได้กำไรหรือไม่ได้กำไร ให้บอกตัวเองแล้วกอดตัวเองว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้แล้วฉันได้เติบโตไปอีกขั้น สิ่งหนึ่งนะคะที่แททูจะฝากสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในการเทรด เพราะแททูก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะ นั่นคือการยอมรับความจริง ไม่ว่าวันนี้คุณจะผิดพลาด หรือคุณจะทำได้ตามแผน อยากให้ทุกคนขอบคุณตัวเอง แล้วก็ให้อภัยกับข้อผิดพลาดของตัวเอง พยายามเอาขยะในตัวขยะในหัวออกให้หมดก่อนที่คุณจะเริ่มเทรดในวันใหม่นะคะ และพี่ๆล่ะคะก่อนเข้าเทรดทุกครั้งพี่ๆได้เตรียมใจให้มั่นคงก่อนเทรดหรือยังคะ